บิ๊กเซอร์ไพรส์ศึกแดงเดือด เปิดประวัติแจ็คสันหวังหรือแจ็คสัน GOT7 นักร้องหนุ่มชาวฮ่องกงแห่งวงบอยแบนด์เกาหลีชื่อดัง ที่เรียกได้ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นกระแสที่ฮือฮากันหนักมาก หลังมีการเปิดตัวเซอร์ไพรส์พิเศษศึกแดงเดือดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลที่จะจัดขึ้นในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ โดยได้มีแจ็คสันหวังมาโชว์เปิดงาน 1 ชั่วโมงเต็ม ประวัติความเป็นมาของเขานั้นจะเป็นไปมาอย่างไร ไปชมกันเลยจ้า แจ็คสัน หวังเจียเอ๋อเกิดวันที่ 28 มีนาคม 1994 ปัจจุบันอายุ 28 ปี เป็นชาวฮ่องกง เคยเรียนที่โรงเรียนนานาชาติอเมริกัน พูดได้ถึง 5 ภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนกวางตุ้ง ภาษาจีนกลาง ภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส และตอนนี้ก็กำลังหัดพูดภาษาไทยได้หลายคำอีกด้วย พ่อและแม่ของแจ็คสันเป็นนักกีฬากันทั้งคู่ โดยคุณพ่อเป็นอดีตนักกีฬาฟันดาบทีมชาติจีน ส่วนคุณแม่เป็นอดีตนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติจีน ทำให้แจ็คสันได้เริ่มเรียนยิมนาสติกตั้งแต่ 7 ขวบ ก่อนจะหันมาเล่นกีฬาฟันดาบตอนอายุ 10 ขวบ โดยมีคุณพ่อเป็นผู้ฝึกสอนทำให้แจ็คสันได้เป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติของฮ่องกง ก่อนจะคว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขัน Asia Junior and Cadet Fencing Championship 2011 ติดอันดับที่ 11 ได้เหรียญเงินเดี่ยวและเหรียญทองทีมปี 2011 แต่หลังจากนั้นไม่นานเส้นทางนักกีฬาก็ต้องหยุดลง เพราะในปีเดียวกันแจ็คสันได้ผ่านการออดิชั่นของค่าย JYP Entertainment ซึ่งเขานั้นได้เลือกเส้นทางบันเทิง โดยการย้ายไปอยู่ที่เกาหลีใต้ในฐานะศิลปินฝึกหัด ก่อนจะเดบิวต์อย่างเป็นทางการในฐานะสมาชิกวง GOT7 ในวันที่ 16 มกราคม 2014 โดยมีสมาชิกร่วมกันอีก 6 คนอย่างอิมแจบอม มาร์คต้วน พักจินยอง ชเวยองแจ แบมแบมกันพิมุก และคิมยุกยอม แจ็คสันกลายเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากมายด้วยคาแรคเตอร์ที่มาดเข้มแต่แฝงมาด้วยความสายฮาทำให้ผู้คนที่พบเห็นนั้นอารมณ์ดีและเกิดเสียงหัวเราะตามด้วยกันเสมอ ต่อมาในปี 2017 แจ็คสันได้ก่อตั้งค่ายเพลงของตัวเองในประเทศจีนในนามทีมหวัง เพื่อดูแลงานในประเทศจีนทั้งหมด และได้ปล่อยซิงเกิลแรกออกมาที่มีชื่อว่าปาปิยอนทะลุ 3 ล้านภายใน 2 วันทำให้เขานั้นเป็นศิลปินเอเชียเพียงคนเดียวที่ติดอันดับ American iTunes Hip Hop Chart และศิลปินเอเชียเพียงคนเดียวที่ได้ไปอยู่ในเว็บ World Star Hip Hop อีกด้วย ต่อมาในวันที่ 11 มกราคม 2021 ทางค่าย JYP Entertainment ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าสมาชิกทั้งหมดของ GOT7 จะออกจากค่ายต้นสังกัด เนื่องจากสัญญาของพวกเขาหมดลงในวันที่ 19 มกราคม 2021 หลังจากนั้นแจ็คสันก็ได้กลับไปรับงานทีมหวังอย่างเต็มที่ แม้ก่อนหน้านี้ GOT7 จะเคยเตรียมงานจัดงานคอนเสิร์ตที่ราชมัง แต่ก็ต้องถูกยกเลิกไปด้วยสถานการณ์โควิดระบาดและสิ้นสุดสัญญา ทำเอาแฟนๆชาวไทยนั้นเสียใจกันมากในช่วงนั้น หลังจากที่แจ็คสันและสมาชิกทุกคนในวงได้แยกย้ายกันไปทำผลงานเดี่ยวเป็นเวลา 1 ปีกว่า วันที่ 23 พฤษภาคม 65 ก็ได้ประกาศคัมแบ็กการกลับมาของวง GOT7 อย่างเป็นทางการ โดยมีสมาชิกทั้ง 7 คนเหมือนเดิม อีกทั้งยังมีการรับงานเดี่ยวเหมือนเดิมปกติ โดยประเด็นที่ทำเอาฮือฮามากในไทยนั้น คือการที่มีเซอร์ไพรส์ใหญ่อย่างแจ็คสันหวังมาแสดงเปิดแมตช์แดงเดือดในไทย ก็เรียกได้ว่าแม้จะมีกระแสดราม่าอยู่บ้าง แต่ยอดขายตั๋วนั้นถล่มทลายมากเลยจริงๆ